ตรงนี้ใช่ไหมพี่เบียร์
ครับครับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเจอบ่อยๆเพราะว่าเขามาหาพวก ของป่าพวกเห็ดพวกหน่อไม้กันช่องนี้แถวๆนี้ ต้องลองดูครับ
คือเขาว่าคือเขาเจอจงอาง
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจงอางที่เขาเห็นมันเป็นจงอางจริงหรือเปล่าเพราะบางทีคนเห็นงูสิงก็ว่าจงอางเห็นงูเห่าก็ว่าจงอาง
ครับ อื ม อืมต้องลองดูพี่
แต่ครับแต่จากพื้นที่นี่ก็ผมก็มองว่าโอเคแหละเพราะว่ามันก็ค่อนข้างดูสมบูรณ์ดี
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าประชากรเหยื่อมีเยอะพวกผู้ล่าก็ต้องมีเช่นกัน
ตามมา
มันก็จะนำมาเป็นพื้นที่หากินประจำถ้าเกิดเหยื่อมาเยอะนะ โอเคเดี๋ยวถ้าไงก็ลองสำรวจรอบๆเรื่อยๆค่อยๆดูเจอก็บอก แต่ว่าอย่าทำอะไรที่มัน อันตราย เสี่ยง โอเคไปพี่เบียร์นำเลย เดินมา3 ชั่วโมงแล้วฮะ ก็ ยังไม่พบวี่แววงูนะครับอย่างว่าพื้นที่มันรกนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอพื้นที่ที่มันโล่งกว่านี้อาจจะ เจอก็ได้ โอเค หมดหวังกันยัง
อ้าว
เหนื่อยอยู่
คนนี้ยังคนนี้เหนื่อย
สู้
โอเค
ไปต่อ
ไป
ๆไป
ระวัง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 ถอยถอยถอย ไม่ได้อย่าเสี่ยงไม่ได้อย่าเสี่ยง ไม่ได้อย่าเสี่ยง โอเคเจอแล้ว โอ้โหปาดเชียวพอดูครับผม โอ้ย งูจงอางครับผม มีจริงๆด้วย เราระวังนะระวังอันใช้ต้นไม้เป็นตัวป้องกันตัวเองด้วยนะ โอเค ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆดึงออกมาตรงนั้นมันรกเราทำงานลำบาก แล้วค่อยดูด้วยดูด้วย ดู ค่อยๆค่อยๆมันจะแว้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ระวัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังระวัง
ระวัง ถอยถอยค่อยๆถอยถอยคนอื่นถ้าเกิดไม่นั่นกระจายนะอย่าเกะกะนะอย่าเกะกะเดี๋ยวไปถอยชนกัน
จะหานี่มาหามัน
ระวัง ระวังถอยถอยตุ๋ยถอยถอยถอยจานช่วย โอ้ยตัวนี้มันดุอ่ะ โอเคครับตอนนี้นะฮะ ความพยายามของเราก็สำเร็จผลนะครับตอนนี้นะฮะเราก็มาเจอกับงูจงอางนะครับก็คือไซส์โตเต็มวัย นะครับ จากเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นเพศผู้นะฮะ ตัวก็ถือว่าโอเคเป็นไซส์มาตรฐานฮะ คราวนี้ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ ก้าวร้าวมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาก็อาจจะมีความต้องการที่จะป้องกันตัวนะครับเขาคิดว่าอาจจะคิดว่าเราจะเข้ามาทำร้ายนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานแบบนี้นะครับยังไงก็ตามห้ามประมาทนะครับถ้าไม่ได้เราอย่าไปเสี่ยงนะมันอันตรายมากเลย โอเคค่อยๆถอยถอยอย่าไปฝั่งหัน ข้างที่จะก้าวร้าวนะเก็บนิดนึง ระวังระวังตอนเกี่ยวนะ โอเคฮะตอนนี้เขานิ่งแล้วฮะเราสามารถที่จะมาเก็บนะครับ ภาพเก็บพฤติกรรมเขาได้แล้วนะ คือเมื่อสักครู่เนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกตื่นกลัวนะครับแล้วก็ตกใจเรานะครับเขาก็ได้มีการพุ่งฉกนะครับแบบเกรี้ยวกราดมากๆตอนนี้เหมือนเขาสงบลงนิดนึงแล้วนะฮะ
จับเบาๆ นั่นแหละจับไว้
คือตอนนี้นะฮะคือเขาก็มีการชูคอนะครับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ คุณลองดูครับ คือการชูคอของเขาเนี่ยจะชูได้สูงระดับหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ แต่สำหรับงูที่ตัวใหญ่ก็ถือว่าสูงมากครับก็คือระดับประมาณต้นขาเลยนะฮะ เห็นไหมครับคือคนมักจะคิดว่างูจงอางเนี่ยชูคอสูงถึงไหล่เราถึงคอเราจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับนอกจากว่ามันอยู่บนกิ่งไม้นะครับ ก็อาจจะชูถึงได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปกตินี่คือเป็นพฤติกรรมการขู่แบบปกติงูจงอางครับ จะชูคอประมาณนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าก็สูงในระดับหนึ่งเลยนะฮะเนี่ย โอเค นะครับก็ดูยิ่งใหญ่น่าเกรงขามมากๆนะฮะสมกับเป็นราชานะฮะ คือถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะจับจากด้านหลังยากเพราะว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราเดินไปด้านข้างตัวเขาแบบนี้ เขาสามารถที่จะแหวงได้นะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้อง อาศัยดูจังหวะดีๆ ได้นะอัน ยังพี่ยัง ไปทางขวาดูนิดนึง จับไม่ได้แล้วติดกิ่งไม้ออกไปทางซ้าย น้อง น้องละ โอเค โอ้ยมันเสี่ยงครับ คือ อย่างที่ผมบอกนะว่า งูจงอางเนี่ยผมจับมาเยอะแล้วครับแล้วก็หลายตัวมากเลย ทุกตัวเนี่ยผมจำเป็นต้องมีการอ่านพฤติกรรมครับไม่ใช่ว่าคุณดูแล้วคุณไปลองทำตามนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือพฤติกรรมบางตัวอย่างที่ตัวนี้มีเขาเรียกว่าการตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็มีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวก้าวร้าวครับ ดังนั้นนะครับในการจับเนี่ยถ้าเกิดไม่ชัวร์เราจะไม่จับฮะ และการจับครั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าเรามาจับเล่นๆนะฮะก็เบื้องต้นก็จะเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็จะให้ความรู้ทุกๆคนไปพร้อมๆกัน อ่ะโอเคขอเปลี่ยนมือนะ อึ๊บเขาจะกัดได้ โอเค ได้ยินไหมครับเสียงดัง นี่ก็จะเป็นเสียงพ่นลมของงูจงอางนะครับไม่ใช่เป็นแบบ เหมือนงูเห่านะครับจะเป็นเสียงเหมือนเป็นการ เหมือนเป็นเสียงเป่าลมจากท่อครับ อย่างนี้นะครับผมจงอางเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยไซส์ปกติก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณสัก3เมตร3เมตรหน่อยๆนะครับไปจนถึง4เมตรนะครับ คราวนี้เนี่ยลักษณะตัวเขาโดยรวมนะครับลองมาดูครับเกล็ดก็จะมีขนาดใหญ่ นะครับเกล็ดจะดูมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีลายบ้างเป็นสีขาวๆเห็นไหมครับ คือลายบ้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีสันนะครับตรงบริเวณผิวหนังนะครับไม่ใช่สีตรงเกล็ดนะครับเราจะเห็นชัดเจนก็ต่อเมื่อเวลางูเขาพองตัวออกนะครับพอเกล็ดขยายนะครับก็จะเห็นสีสันตรงผิวหนังได้อย่างชัดเจนนะฮะ ต้องรอเขาพองลมเราจะเห็นนะฮะลองดูนะฮะ ตอนนี้คือเขาพ่นลมออกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็น แต่พอพองเห็นไหมครับจะเห็นลายชัดเจนขึ้นนะตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับก็ถือว่าตรงนี้ก็จะเป็นความรู้เป็นบทเรียนให้กับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของงูจงอางนะครับ อ่ะผมคิดว่าเรานะครับต่างได้ความรู้นะครับจากเจ้างูจงอางตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาที่จะปล่อยมันกลับคืนทำหน้าที่ของมัน ตรงนี้นะครับก็บางคนก็อาจจะบอกไปปล่อยมันทำไม คือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเราเคารพในการอยู่ร่วมกันดีกว่าคือการที่ทำลายมันไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหาทั้งหมด นะครับคือท่านอาจจะตัดสินใจทำลายมันแต่ว่าพวกเราก็คงจะตัดสินใจปล่อยมันอยู่ที่เดิม อ่ะโอเคครับมา ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันต่อไป อ่านพร้อมนะ
ผม ไป
ตุ๋ยปล่อยครับโอเคนะ